แล้ว
แล้วเรือของพ่อ
เรือของพ่อปกติพ่อจะแบกเรือฝั่งนู้นมาฝั่งนี้ไหนที่มันเชี่ยวที่มันลึกก็ไม่ต้องลงเพราะว่าบางทีมีรถประจำตัวอยู่ด้วยไง
อืม อืม
ก็ไม่ได้คุยอะไรแกก็ไปเลย
อืม
แกจะไปจากโชค
ปันเขตเทศบาลเมืองคอหงส์อำเภอหาดใหญ่ ซึ่งจะมีผู้มารับอยู่นะครับระบายน้ำเพื่อที่จะช่วยระบายน้ำไม่ให้น้ำท่วม แต่เผอิญเขาก็เลยถือโอกาสลาช่วงบ่าย แต่ว่าอยู่ระหว่างเดินทางอยู่นะครับ อีกท่านหนึ่ง
ไม่มีสิ่งใดที่จะมา ตอบแทนได้ กับ ให้เท่ามูลค่าของชีวิตได้นะครับเพียงแต่ว่าทางรัฐบาล แล้วก็ส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เป็นการให้ขวัญกำลังใจเยียวยา
ได้มอบให้ เงิน2ส่วน ส่วนแรกนะครับละ 80,000 บาทครับ ซึ่งรวมทั้งหมด 4 รายในวันนี้ก็ 320,000 บาทนะครับ
ก็จะ
ค่ะหนึ่งสองสาม นะคะหนึ่งสองสาม
ลิมนะ อืม
หนึ่งสอง สาม หนึ่ง